เปิดบ้านโชค รถแห่กลายเป็นคนดังที่มีคนรู้จักทั้งประเทศเพียงชั่วข้ามคืนสำหรับนักร้องหนุ่มโชค รถแห่เพราะหลังจากที่ตกเป็นประเด็นดราม่าแยกทางกับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างบอล เชิญยิ้มและประกาศเทงานคู่กว่า ห้าสิบ งานก็ทำให้กลายเป็นที่รู้จักและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากทุกสื่อต่างทำข่าวเรื่องนี้ซึ่งเรื่องราวก็เหมือนจะจบลงด้วยดีเมื่อหนุ่มกรรชัยนัดมาเคลียร์กลางรายการโหนกระแสเพราะโชคก็รับปากว่าจะขึ้นแสดงงานคู่ทั้งหมดที่รับไว้ก่อนหน้านี้ในวันนี้เราจึงมีภาพบ้านของหนุ่มคนนี้มาฝากกันต้องบอกเลยว่าก่อนที่จะตกเป็นประเด็นดราม่าโชคก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วและเริ่มที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านหรูหรือซื้อรถก็ตามซึ่งก็ได้อยู่กับภรรยาสาวสวยอย่างณัฐจุฑารัตน์ซึ่งนอกจากจะเป็นภรรยาแล้วยังควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวของโชคอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ